แพท ณปภาเดือดร้อนหนักหลังถูกปล่อยข่าวลือติดโควิด-19 อยู่ดีๆดาราสาวคุณแม่ลูกหนึ่งแพท ณปภาตันตระกูลก็เจองานเข้าหลังเพจข่าวหนึ่งพาดหัวทำคนเข้าใจผิดว่าตนเองติดโควิดเดือดร้อนหนักเพราะกระทบทั้งงานและคนรอบข้างงานนี้สาวแพทอยู่เฉยไม่ได้จริงๆต้องออกมาไลฟ์ชี้แจงพร้อมเปิดใจกับทางสื่อถึงเรื่องนี้อีกครั้งที่มาที่ไปคือแพททำรายการแชร์ข่าวแล้วพอดีแพทได้อ่านข่าวของพี่นุ้ยสุจิราซึ่งเป็นข่าวที่พี่นุ้ยเขาดิ่งในวันที่2ที่ต้องกักตัวที่นั่งร้องไห้เห็นหลังคาบ้านแล้วคิดถึงลูกเลยคิดถึงตัวเองว่าแพทอะติดเรซซิ่งมากๆก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้าแพทติดเนี่ยแพทจะเอาเรซไปด้วยอันนี้คือความคิด เสร็จก็คือไม่มีอะไรอาตุ๋ยกับแม่ปุ้ยก็ยังบอกว่าโอ๊ยอีบ้าใครเขาให้เอาไปล่ะไม่ได้นะแพทก็บอกว่าแพทกลัวคิดถึงแล้วแพทก็คิดว่าถ้าแพทติดอะเรซก็ต้องไม่รอดปะอะไรอย่างนี้ทีนี้หลังจากนั้นมันก็มีข่าวพาดหัวออกมาเขียนประมาณว่าแพทติดโควิดจะเอาลูกไปด้วยซึ่งเราก็เห็นอยู่แวบๆแต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรคิดว่าไม่มีอะไรจนมาเมื่อ2วันที่แล้วมันหนักสุดตรงที่ว่ามันไปกระทบกับคนอื่นและกระทบกับงานเพราะว่าแพททำรายการใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนโทรมาหาโปรดิวเซอร์รายการประมาณว่าลูกค้าจะ cancel เพราะเข้าใจว่าแพทติดโควิดแล้วรายการก็ต้องยกหรือเปล่าแล้วพิธีกรคนอื่นติดหรือเปล่าต้องกักตัวกันไหมมันกลายเป็นไปเดือดร้อนคนอื่นเลยทำให้แพทต้องออกมาไลฟ์ว่า แบบแพทไม่ได้เป็นโควิด คือเดี๋ยวนี้พาดหัวข่าวอ่ะแพทอยากจะขอจริงๆเข้าใจว่าอยากให้คนอยากเข้าไปดูแต่ว่ามันมีผลจริงๆลองคิดดูว่าในกรณีนี้ถ้าแพทไม่ได้เห็นและไม่ได้ไลฟ์แล้วคนเข้าใจและ cancel งานไปแล้วมันไม่ใช่แค่แพทแต่มันกระทบถึงตัวรายการเพื่อนร่วมงานที่เขามารายการกับแพทลองคิดดูว่ากี่รายการแล้วกี่คนพูดจริงๆคนก็อ่านแต่พาดหัวเนอะถ้าสมมติว่าเขาได้กดเข้าไปอ่านข้างในก็จะรู้ว่าแพทไม่ได้เป็นโควิดแต่เดี๋ยวนี้พออ่านพาดหัวปุ๊บแชร์ต่อไปปุ๊บพูดต่อไปกลายเป็นตอนนี้เป็นโควิดเฉยตอนแรกฟังมาก็คิดว่าจะปล่อยผ่านไปคนน่าจะรู้ว่ามันไม่ใช่ข่าวจริงเราก็คิดว่าไม่ได้เป็นอะไรแต่เนี่ยมันไปกระทบเรื่องของงานลูกค้าแพทก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเราก็ต้องออกมาพูดด้วยและให้คนอื่นเข้าใจด้วยว่า เราไม่ได้เป็นแล้วก็ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดแพทเป็นแพทต้องรีบออกมาแจ้งอยู่แล้วเชื่อว่าหลายคนเป็นห่วงที่เห็นแพทยังออกไปทำงานอยู่แพทเข้าใจเลยแต่คือว่าแพทไม่ได้มีพี่เลี้ยงให้ลูกเราอยู่กันมาอย่างนี้ไม่รู้จะฝากใครจริงๆก็เลยต้องตัวติดกันไปตลอดเราแม่ลูกพยายามดูแลเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ